ดวงชะตา ราศีสิงห์ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ภาพรวม เดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีสิงห์ เตรียมรับโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝน เริ่มมีแสงสว่างมีโอกาสดีๆเข้ามา แม้จะมีอุปสรรคบ้าง ก็จะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานราบรื่นความสัมพันธ์ดี สุขภาพแข็งแรง แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ร้อน และความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน คำแนะนำ มุ่งมั่นอดทนตั้งใจทำงาน กล้าแสดงออกมั่นใจ คิดบวกมองโลกในแง่ดี ใจเย็นๆ พูดคุยกันด้วยความเข้าใจ ดูแลสุขภาพ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทำบุญสร้างกุศล ด้านการงาน งานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้โชคลาภ มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ ควบคุมอารมณ์ให้ดี ใจเย็นๆ พูดคุยด้วยความเข้าใจ ระวังปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน พัฒนาตัวเองใฝ่หาความรู้อดทน อดกลั้น ด้านการเงิน มีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบไม่คาดคิด เงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสลงทุนหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ วางแผนการเงินเก็บออม ใช้จ่ายเงินอย่างมีสติ ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคู่ครอง คนมีคู่ความสัมพันธ์ดีขึ้นโรแมนติก ใจเย็นๆพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องสุขภาพจิตเครียดน้อยๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ระวังอุบัติเหตุขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ทั้งนี้ ดวงชะตาข้างต้น เป็นเพียงคำพยากรณ์เบื้องต้นเท่านั้น ผลลัพธ์ที่แท้จริงอาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับกรรมเก่าปัจจุบันและวิบาก